ช่างมีเมียล่ะบ่ช่าง
ช่างว่า
มีเมียล่ะบ่ คือว่ามาหันคือว่าบ่มีเมีย
บ่ทันได้
เออ
มีหลายคนครับ
คันมีก็ว่ามี สิบ่ได้คิดต่อ คันว่าบ่มีก็บอกว่าบ่มี เงินทองแฮงหลายอยู่ จักมันบ่มีหม่องระบายออกเลย จะเอาระบายออกไปทางใดเงินก็ได้ หาหม่องระบายเงินออกอยู่เด้นี่
มาแต่ทางไหนครับ
มาแต่อำนาจ
โอ้ มันไปเลยครับ
มาหาระบายเงินออก ก็จะไปใส่หยังเงินบ่มีหม่องจะไปใส่ บ่มีหม่องสิใส่แล้ว หาคิดหาหม่องสิเอาออกอยู่ <laughs> ถ้าบ่มีเมียก็บอกว่าบ่มีเมียก็บอกเจ้มาดีๆ เออ ก็สิพยายามระบายเงินออกนี่ เงินมันหลายเติบอยู่นี่ นี่ เป็นหัวก็หัวให้หยังใส่คิดต่อให้หยัง ถ้าว่ามีเมียก็ว่ามีเมีย สิบ่ได้คิดต่อนำแม่เนาะ โอ้ สิบ่คิดต่อนำนั่นนะ สิไปหาผู้ใหม่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ มีแต่หัวกับหัวแต่ผู้บ่าว พี่เนี่ย นั่งซ่อมรถอยู่เนี่ยค่ะผู้บ่าวพี่น้อง ที่แรกเพิ่นว่าบ่มีเมีย บัดว่ามีเมียบัดนี้ เอาดีๆ ว่าจั่งใดก็ว่ามา บ่ทันได้หลายคนบ่ ก็เอาข้อยไปพิจารณานี่เด้อ เบิ่งเด้อ พิจารณานำแน่ เอาไปเป็นตัวเลือกนำแน่